สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้แล้วก็สวัสดีคุณแม่นุชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาตามต่อความฝันของแม่นุชค่ะ ในงวดใหม่ก็คือ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ เสียดายมากเลยงวดก่อนนู้นแม่นุชให้เลข แปดเจ็ด
อืม
ไม่ออกเนาะ
<chuckles> ไม่ออกงวดนี้
<laughs> มาออกงวดนี้ แปดเจ็ด เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เสียดายมากเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ งวดนี้เราก็มาตามต่อความฝันของคุณแม่กันใหม่เนาะ
แต่แต่แม่เว้าแม่ก็มั่นใจเจ็ดเดะเนาะ จูมดอกจูมแม่ก็เจ็ด
ค่ะแม่บอกว่ามีเจ็ดแน่นอนค่ะ
มีเจ็ดมีอีหลี
แปดเจ็ด
เฮ้อ ที่จริงที่จริงเก็บเห็ดปวกมันแปดเจ็ดเดะเขาว่า
<laughs>
เราแปลบ่เป็น
เนาะ
บ่รู้
เก็บก็เจ็ดเนาะปวกก็แปดเนาะแม่บอกว่าเห็ดปวกเนาะค่ะ
เออ แม่น แม่น เห็ดปลูกเต็มหลังบ้านอืม
แต่แม่ไปตีใส่บ้านเลขที่
แม่น
ค่ะ แล้วก็ตีเจ็ดห้า
<laughs> ตีผิด
<laughs> ค่ะ
แม่แม่ตีเอามือ
<chuckles>
ค่ะตีเอามือ
เออแม่น ตีเอามือเลยผิด
ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ก็
<coughs> แก้ตัวใหม่
มาฟังความฝันของแม่กันใหม่เนาะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะวันนี้ขายไก่ย่างดีขายดีไหม
จ้ะ พอได้อยู่จ้ะ
อืมไก่ย่างแม่นุชก็อร่อยมากๆเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นจ้ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาซื้อ รู้ คนรู้หลายเพิ่นก็มาซื้อเรื่อยๆ
อืม
ขายปิ้งอยู่เบิดมื้ออยู่นี่
ขายง่ายนำเนาะเพราะแม่
ค่ะ
จ้ะขายง่าย
แม่ขายถูกนำ
ไม้ละสิบละสิบเขาก็มาซื้อ
ขายสิบบาทเนาะเป็น เป็นโครงไก่ย่างเนาะแต่อร่อยแม่เขาหมักปรุงอร่อยอยู่
จ้ะ ก็มาดัดแปลงเอง จ้ะ
ค่ะ ใครผ่านมาแถวบ้านนี้ก็บ้านทุ่งหลวงเนาะก็มาชิมไก่ย่างแม่นุชได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ปิ้งไก่ ข้าว บ่เว้น <chuckles> ฮอดสองทุ่มพู้น <laughs>
ขายทุกมื้อตั้งแต่เช้าเท่าแลงเนาะ
ฮอดสองทุ่มลางเทื่อปิ้งให้อีกแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
อันหมักไว้อยู่บ่ปิ้ง ปิ้งให้ก็ปิ้งให้เพิ่นเดะสองทุ่มก็ปิ้งเดะเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืมค่ะ ตามใจลูกค้า
ขายถึงสองทุ่ม
<chuckles> ตามใจลูกค้า <chuckles>
ก็คือแม่หมักไก่ไว้แล้วไงลูกค้าสั่งให้ปิ้งก็ปิ้งได้เนาะ
อืมแม่น ปิ้งปิ้งได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค ความฝันของคุณแม่ที่แม่จะเล่านี่ฝันตอนไหนคะแม่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนค่ะ เดี๋ยวให้แม่เล่าเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ค่ะ อันแนวมื้อนั้นเลขออกเนาะก็กราบก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนนี่บัดนี้
ค่ะ
ค่ะเพิ่นสิมาเอาคลิปเด้อให้ฝันแหน่เด้อก็เลยว่ากราบเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เปิดฝันจั่งใดฝันแม่ก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านนั่นล่ะในบ้านอันที่อยู่ซุมื้อปัจจุบันนี่คือบ้านลูกบ้านลูกสาวเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ซุมื้อนี่ล่ะบ้านเจ้าของม้างก็กำลังยกเสาบ่ทันได้แล้วบ่ทันเฮ็ดอ่าก็อยู่บ้านลูกสาวอยู่เดี๋ยวนี้ก็จั่งใดจั่งนอนกราบเมื่อคืนก็มาฝัน
อืม
ฝันเห็นที่แรกเป็นคนใดเป็นคนย่างย่างมาเพิ่นว่าโอ้ยขอพักบ้านนี้แหน่นะคือเป็นตาอยู่แต่บ้านหลังนี้สะอาดสะอ้านเพิ่นว่ากวาดออกแปลนเนาะขอพักนี่นะเพิ่นว่าย่างมาเป็นคนใด
ค่ะ
ย่างมาจังมามาจังซี่โอ๊ยเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่ละเอิ้นเพิ่นเนาะสิขอพักจักคราวนี่นะเพิ่นว่าบ่อยู่ดนดอกอยู่แป๊บหนึ่งเพิ่นว่าแล้วพอพอเพิ่นพักปุ๊บอันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ก้มลงเนาะเพิ่นเอามือก้มลงจังซี่กลายเป็นเสือน่ะ
อ๋อ
เออกลายเป็นเสือตัวบักใหญ่ลายใหญ่แฮงบัดนี้ก็เลยว่าโอ้ย เสือคือโตอยู่ก็อยู่ผู้เดียวเฮ็ดจังไดน้อนี่น้อจังมาย้านแต่แม่ก็ได้ไม้บักใหญ่สิฟาดเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยกยกจังซี่เสือน่ะเพิ่นยกมือขึ้นจังซี่เพิ่นก็บ่เฮ็ดเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดเพิ่นอย่าเฮ็ดเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าอันเจ้าสิเข้ามาหยังเฮือนข่อยเจ้าเป็นเสือเจ้าบ่แม่นเป็นคนเสือก็บ่เฮ็ดหยังดอกสิมาบอกรางวัลเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นว่าจังซี่
อืม ค่ะ
บอกรางวัลอีหยังเอ้ามักเลขบ่แม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับแม่จังซี่
ค่ะ
แม่ก็ว่าอุ้ยมักแหละเนาะเลขไผสิบ่มักคันบอกให้ถูกเด้คันบอกบ่ถูกตีตายเดี๋ยวนี้แม่ก็เลยเว้าจังซี่เนาะแม่ก็คนเว้าจังซี่เนาะสิตีให้ตายเลยได้บัดก็เลยว่านะบ่บ่บ่ตายดอกสิบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นเขียนน่ะเพิ่นเขียนมันเป็นมันบ่แม่นกระดาษอันพื้นบ้านน่ะแหมพื้นบ้านบักใหญ่จังซี่เพิ่นเขียนใหญ่แฮงได
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียนเลขตัวบักใหญ่เลยห้าหนึ่งสี่เพิ่นเขียนน่ะนะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่ามันออกอีหลีบ่คันบ่ออกตีตาย <laughs> แม่ว่าเพิ่นนะ
ค่ะ
ออกออกเพิ่นว่าบาดนี้ข่อยเจ้าอย่าเฮ็ดลูกข่อยเด้อเพิ่นซี้ไปจังซี่ลูกข่อยสี่โตพุ่นอยู่พุ่นเพิ่นว่า
ค่ะ โอ
บาดนี้ลูก้เพิ่นสี่โตเพิ่นซี้ไปได้มือมือเพิ่นเป็นเสือได้บ่แม่นคนได้ซี้ไป
ค่ะ
สี่โตอยู่พุ่นมุมพุ่นเพิ่นว่า
อืม
บาดยืนอยู่นั่นมีคนเฒ่าคนหนึ่ง
ค่ะ
คนเฒ่าคนหนึ่งยืนอยู่กับลูกเพิ่นน่ะสี่โต
อ๋อ
แม่ก็เลยตีสี่เก้าแม่ว่าตัวนี้
สี่เก้า
ยืนอยู่บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดกันให้เลขถูกเด้ก็เลยว่า
ค่ะ
แม่ฝันจังซี่ล่ะแม่ฝันเมื่อคืนนี่ยังว่าก็เลยว่าเออฝันขึ้นมาก็ตื่นเนาะว่าอันเพิ่นว่าให้เลขให้หยังเพิ่นก็เลยตื่นขึ้นมาแม่ก็เลยมาเขียนตื่นก็สิตื่นมันตีสี่เขามาปลุกพอดี
ค่ะ อืม ค่ะแม่ต้องย่างไก่แล้วเนาะ
แม่นเขาว่าแม่จุ๊บจิ๊บลุกจ้ะแม่ย่างไก่เขาว่า
ค่ะ อืม
<laughs> นี่ก็ตื่นเลยวันหัวเมื่อ
ค่ะ ก็คือแม่นุชฝันเมื่อคืนน่ะฝันว่ามีคนน่ะมาเข้าบ้านแม่นุช
ค่ะ แม่น
พอเข้ามาในบ้านปุ๊บ
มันบ่แม่นคน
คนที่เห็นเนี่ยกลายเป็นเสือเสือตัวใหญ่
แม่น ตัวใหญ่แฮง
แม่นุชก็หาไม้มาเพื่อที่จะตีเสือ
ตีตีเสือ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องตีเขาเขามาให้โชคให้รางวัล
แม่น แม่นเขาว่าจังซั่น
เขาก็เขียนเลขใส่พื้นบ้านให้
พื้นบ้านบักใหญ่เลย
คือ คือคือเดินบ้านเนาะลานบ้านแม่นุชจะเป็นดินเนาะ
เออเออลานบ้านมันน่ะ
เป็นดินแม่นุชเขาก็กวาดสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเสือก็เขียนเลขใส่ห้าหนึ่งสี่
เขียนให้เลย แม่น แม่นแม่น
ค่ะเป็นเลขชัดเจนแล้วเขาก็บอกกับแม่ว่าอย่าทำร้ายลูกเขานะเขาชี้ไป
แม่นแม่นก็สี่ไป
แม่มองไปก็เห็นมีเสือตัวเล็กๆสี่ตัว
เสือตัวเล็กๆน้อยๆยืน
แล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งจูงอยู่
คนแก่ยืนยืนจูงเสือสี่ตัวน่ะ
อ๋อ สี่แม่ก็เลยตีเป็นสี่
ยืน สี่เก่าแม่ว่า
คนแก่ก็เก้าเป็นสี่เก้า
แม่น คนเฒ่าแห้งสี่เก่า
ค่ะ บ้านที่แม่อยู่ที่ว่าบ้านลูกสาวนั่นก็คือห้าเก้าเนาะค่ะ
ห้าเก้า นั่นเดียว
ปกติบ้านแม่นุชน่ะข้างๆกันจะเป็นบ้านเลขที่สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่อืม
แต่คุณแม่น่ะรื้อออก
ยังไม่ทำทำยังไม่เสร็จอืม
เพื่อที่จะทำใหม่ตอนนี้คุณแม่ตั้งเสาไว้แล้วแต่ยังไม่ทำเนาะคุณแม่ก็อาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบเก้า
จ้ะ น่ะ
หลังติดกันเนาะก็ฝันเหตุการณ์ฝันในบ้านหลังนี้พอดีค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมแม่เคยบอกบ้านเลขที่สามศูนย์สี่
แม่น บ้านเลขที่แม่สามศูนย์สี่นั่นล่ะ
แต่อันนี้อยู่ในบ้านของลูกสาวค่ะบ้านเลขที่ห้าสิบเก้า
จ้ะ
ห้าเก้าก็กันห้าหกเนาะค่ะ
แม่น
แล้วเลขที่เสือเขียนให้ก็คือห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
ชัดเจนมากหางเดียว
จ้าจ้าหางเดียว
แต่สี่เก้านะคุณแม่นุชตีเอาเพิ่มเนาะ
ที่จ้า
ค่ะ ก็ประมาณนี้ ตอนนั้นคุณแม่ฝันเห็นเสือ
จุดน่ะแตกสามตัวเลย
สามตัว เลขก็ออกสามตัวเลยงวดที่ออกห้าสี่สามหรืออะไรเนี่ยค่ะ
แม่น
คุณแม่จะฝันเห็นเสือเนาะ
แม่ประมาณนี้ล่ะ แม่น
ค่ะ เลขออกจริง ๆ อันนี้ก็เสือมาให้โชคมาเขียนเลขให้ด้วย
แม่นเขียนเลขให้นำ
เป็นเป็นเสือตัวใหญ่
ตัวใหญ่แรงเสือน่ะจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่หลายๆใหญ่
เสือโคร่งนี่ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ก็ไม่แน่แม่อาจจะได้โชคก็ได้เนาะตัวเลขก็สวยงามอยู่ค่ะห้าหนึ่งสี่อาจจะเป็นห้าหนึ่งห้าสี่หรือว่าหนึ่งสี่ก็ได้
แม่น อ่า จ้าตัดซื้อแหน่ส่วนมากของแม่ก็อาจสิออกตัว
ค่ะ บางทีมันก็บ่มา
ออกสองตัวจ้าแม่น
สามโตเนาะมันมาแค่สองค่ะ
แม่น
ค่ะ แล้วก็สี่เก้าที่แม่ตีให้ก็การเลขหกด้วยค่ะถ้าเลขเก้าให้ระวังเลขหกด้วยเนาะ
อ่า จ้า
ค่ะ ก็มีประมาณนี้ บางทีอาจจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ได้ เพราะว่าเสือมาในบ้าน
บ้านเลขที่ แม่นเขาเขามาในบ้านก็หาเก้า
ค่ะ ค่ะ ก็ บ้านเลขที่ห้าเก้าก็มันเป็นเลขที่ออกยากอยู่ แต่ไม่แน่อาจจะออกก็ได้
แม่ บ่แน่
ขนาดเก้าแปดเนาะแม่
โอ๊ย
ว่ามันออกยาก บางคนคิดว่ามันเป็นเลขออกยากเลขอั้นมันก็ยังออกจนได้เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
ออกจนได้
ห้าเก้าอันอันตลอด
อั้นทั้งปีเลย
อั้นตลอดทั้งปีเลยหาเก้านี่
ค่ะ ปีใดก็อั้นห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า
แม่น
ต้องซื้อลอตเตอรี่
ค่ะก็ซื้อลอตเตอรี่เผื่อไว้ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ แม่น
อาจจะมาก็ได้เก้าแปดยังมาแล้วเลยเนาะค่ะห้าเก้าอาจจะตามมาก็ได้
อืมบ่แน่นอน
ปลายปีแล้วเนาะขอให้ท่าน
บ่
แต่งวด
ผู้ชม
แน่นอน
นี้ อ่ามีหลาย ๆ คนเขาบอกว่าเลขห้าน่าจะมา แต่ไม่ไม่รู้ว่ามาห้าห้าอะไร
เนาะ
อืมค่ะ
ห้า
แต่ก็ไม่แน่เนาะค่ะ
เออ
เหมือนบางงวดเนาะบางคนก็บอกว่าเลขแปดเลขเก้าดับ
แม่
ไม่มาเอามาเฉยเลยเนาะค่ะ
แม่มักในใจแม่นี่ แม่มักในใจแม่นี่ห้าห้าหนึ่งสี่นี่แม่แม่มักห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อ๋ออ๋อแม่นุชชอบห้าหนึ่ง
เพราะว่ามันวันเกิดแม่วันที่สิบห้ามันเคยออกเดะ
อ๋อ
สิบห้าพฤศจิกาสิถึงนี่วันเกิดแม่นบ่มันเคยออกสิบห้าเลยตรงเป๊ะเลยนะหนึ่งห้าเลยนะ
อ๋อ อืมค่ะ ไม่แน่เนาะจะจะถึงวันเกิดแม่นุชแล้ววันที่สิบห้าเนาะ
บ่แน่แล้วก็เลยว่า ใกล้แล้วสิบห้าพฤศจิกา
ค่ะ อายุครบเท่าไหร่คะแม่
ห้าห้าสิบเก้า
ห้าเก้าอ๋อ
ปีต่อไปก็ได้เงินคนเฒ่า
อ๋อ <laughs> แม่นุชอายุห้าสิบเก้าปีแล้วเนาะ
แม่นห้าสิบเก้าปีเต็มเป๊ะเลย วันที่สิบห้าสิถึงนี่
ค่ะ ก็
จ้ะ
แปลว่าอาจจะออกก็ได้ตรงกับอายุแม่นุชพอดีเพราะว่า
อืมบ่แน่นอนแล้วเออตัดซื้อ
แม่นุชเกิดสิบห้าวันที่สิบห้าเนาะวันเกิดวันที่สิบหกก็เลขออก
แม่น แม่น
ค่ะ ก็ฝากไว้เนาะ
<laughs> จ้ะ
<laughs> เลขอายุค่ะ
อายุบางทีออกถูกเนาะ
ค่ะ ไม่แน่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวให้แม่อวยพรให้
จ้ะจ้ะ
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
จ้าให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงให้ถูกเลขถูกเบอร์เด้อแม่ก็บอกไปจั่งซี้ล่ะแม่ก็บ่รู้คือกันล่ะ
เว้าตามฝันเนาะ
ในความฝันเนาะเว้าตามฝันฝันจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นล่ะให้
ค่ะ
เอฟ ซี ถูกตลอดเด้อสาธุทุกโขทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆที่ฟังค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้คำแก้วและแม่นุชก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงกับเลขวันเกิดเนาะอายุนั่น
นี่
ค่ะมันเกิด
ตรงกัน
นี่แหละมันสิ